โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สู่ผู้สู่คนครับ มา มา มื้อนี้ก้อยครับผม มื้อนี้พี่น้อง ก้อยแซ่บๆ เลยครับ สิโชว์การก้อยครับบัดนี้นะ แบบนี้ครับ ก้อยเท่านี้นะครับพี่น้อง เห็นไหม แซ่บๆ เลยครับ มา อื้อ ข้าวคั่วลงไปก่อนแล้วครับ มา พริกลงไปเผ็ดๆ แล้วครับ สูตรนี้เฮาสิมีเสื้อหลายนะครับ เสื้อจักหน่อยครับ มีเสื้อหลาย มาบัด ผงชูรสจักสองช้อนครับพี่น้อง มา เน้นๆ เลยมื้อนี้ เสื้อเกลือจักหน่อยครับพี่น้อง สูตรนี้ บางคนมีมักขมยังเสื้อดี เสื้อเพทีหลังนะครับ น้ำปลาลงไปครับ มา ผักลงไปเลยครับ ง่ายๆ ดูถุง ดูถุง อืม นะครับ อืม บางคนมีมักขมก็มีต้องเสื้อเพก็ได้ครับ บางคนมักส้มก็บีบมะนาวเสื้อครับ สูตรนี้ ถ้าก้อยส้มก็เอามะนาวเสื้อ อ๋อ มีต้องเสื้อหลายๆ ครับ อ๋อ เฮ็ดง่ายๆ ครับ ก้อย โอ้โห โอ้โห ลองกันครับ เสื้ออีกจักหน่อยก็ได้ครับผม แล้วแต่ผู้มักครับอันนี้ อืม ข้าวคั่วไปอีกครับ มา พริกป่นลงไปอีก อืม เพิ่มเผ็ดก็ใส่ข้าวคั่วไปอีกครับ ก้อยครับ มื้อนี้ก้อย อ่ะ ซิมครับบัดนี้ อื้อ ขออนุญาตพี่น้อง ขอโทษขออภัยคนมีกินแอลกอฮอล์ครับ ก้อยนะครับ อืม เอามา มา คักเลย ซิมครับ อืม มา ครับ ยังไงจะปวก อืม มาเลยครับพี่น้อง ซิม อืม อืม เทียมครับ อืม ขมลำ